ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่า ครับผม ดีมาเดินตลาดนัดนะครับ ตลาดนัด ก็เลยบันทึกถ่ายเพื่อนได้ชมกัน ตอนนี้ทุ่มกว่า ก็อาจจะมีเริ่มเก็บกัน เพราะเขาขายกันตั้งแต่เย็นครับผม ตลาดเขาก็จะมีทำการขายกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีทุกอย่างมีผักผลไม้ อาหารกินครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ร้านก็จะเยอะของเยอะกับข้าวเยอะครับ ครับผม มีครบทุกอย่างเลยอาหารเหนืออีสานใต้ ครับ ร้านค้าเยอะคนก็จะซื้อกันเยอะเพราะแถวเนี้ย คนพักอาศัยที่รามกันเยอะ ครับผม จะได้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลยให้เลือกครับ
บอกมาไว้มาบอกโอเค
น่ากินครับน่ากิน สีสันน่ากินมากครับ เห็นไหมครับมีครบเลย ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม ช่วงนี้อาจจะเบาบางหน่อยหนึ่งเพราะเข้าทุ่มกว่าแล้ว เข้าทุ่มกว่าแล้ว ช่วงเย็นคนน่าจะเดินกันเยอะ
เลือกเลยจ้านานๆมาทีนะจ๊ะ
ครับของเขาก็จะมีขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ ครับผม ปกติถ้าช่วงเย็น ยังไม่ดึก ตรงกลางล็อกกลางนะครับเดินไม่ได้เลยนะครับ เดินต่อตรงต่อแตะกันไป ให้เพื่อนได้ชมโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยน่ากินทั้งนั้นเลย ครับ ชมกันไปครับ ปกติก็จะมาเดินบ่อยครับพักหลังไม่ได้มา ก็เลยวันนี้ ออกมาถ่ายมาเดินให้เพื่อนๆได้ชมหน่อย จะได้มีคอนเทนต์จะได้มีคลิปลง ล็อกกลางล็อกกลางจะมีอยู่ฝั่งทางโน้นไอ้ล็อกข้อไอ้ล็อกนอก ข้างๆแต่ตรงนี้คือล็อกกลาง ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าเห็นไหมครับ เสื้อผ้าของใช้ ล็อกกลางก็จะมีอาหารอาหารจะเยอะ อาหารจะเยอะอาหารจะเยอะ ครับให้ได้ชมกันไปครับ ผมก็จะได้เวลา คลิปถ่ายคลิป ครับผม มีหลายอย่างให้เลือกสรร ครับ น้ำตกน้ำพงน้ำพริก ปลาทงปลาทอด ครับ อาหารสดอาหารแห้ง
ได้เลยจ้าเลือกกันก่อนได้เลย
ครับ
ผักทอดเลยจ้า
นี่ยังไม่สุดซอยนะครับ นี่ยังไม่สุดซอย ครับผม ชมไปดูกันไป ขายเต็มสตริงเลย นะ มีครบทุกอย่างมีหลายอย่างให้เลือกสรรให้เลือกชิมให้เลือกกิน ครับไก่ใต้น้ำก็มี ครับอันนี้เป็นไก่ใต้น้ำ ครับ มีจับเลี้ยงจับเลี้ยง ครับ อันนี้ก็ซูชิ
บัวจะหวานน้อยลำไยหวานขึ้นมาอีกหน่อยน้ำผึ้งหวาน
ครับ ผงกะทิมะพร้าว เอาวุ้นกะทิมะพร้าว เอากล่องหนึ่งครับ ถ้วยหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่งนะคะ
ครับ
10 บาทจ้า
กินเย็นๆหน่อย
ทอน10 บาทจ้า ค่ะ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อ
กุ้ง10 บาทจ้า
ครับน่ากิน ขายดีครับท่าทางจะขายดีกันอยู่วันนะ ครับโอ้หม้อเบลเลอร์เลย ขนมหวานขนมไทยมีครบทุกอย่าง ครับผม เพื่อนได้ชมกัน ครับ จะมาดูกุ้งดูกุ้งย่างกุ้ง ย่างกุ้งย่างกุ้ง คร โอเค ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางออกก็จะมีผักผลไม้ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางออกเหมือนกัน ก็ให้ชมกันไป โอ้ขนมโดนัทขายดี ขึ้นราคากันหมดแล้วเนาะปกติ5 บาทเอง ตอนนี้มา7 บาทกันหมดแล้ว ของกินของใช้ขึ้นราคากันหมด ครับผม ชมกันไปครับอันนี้ตรงนี้ร้านนี้ขายดีครับขนมมันนะ คนมารอคิวซื้อ ต้องเขียนออเดอร์ไว้นะครับว่าจะเอาไส้อะไร ขายดีมาก ครับ ปกติเมื่อก่อนซื้อ20 บาทตอนนี้ขึ้นเป็น25แล้ว ครับ วัฟเฟิลเขาเรียกว่าวัฟเฟิล ครับ ข้าวขายดีกันเลย ข้าวขายดีขายดีขายดี ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ทางออก ก็เดี๋ยวให้ชมกันไปจนถึงออกเลยครับสองทางประตู ก็จะได้ ขอจบคลิปนี้ยาวๆไปเลย ครับผมนะครับ หม้อเบ้อเร่อเลยน่ากิน ครับ เพื่อนได้ชมกันอันนี้ของหวานไทย ครับ ลอดช่องแตงไทยห่อหมก ไปดูกันไปครับ ครับทางโน้นก็มี กับข้าวเยอะครับของเยอะแถว รามคำแหงคนจะพักอาศัยกันเยอะ ครับ ร้านค้าก็จะขายเต็มโรงเรียนเลยแล้วครับ กว้างขนาดไหนร้านก็มีตั้งมีวางหมด ครับบาร์บีคิว ครับผม ให้ชมกันไปเลื่อนชมกันไปหมึกยงหมึกย่าง ครับ มีกงมีเก็บส่วนหนึ่งยังขายส่วนหนึ่ง ที่ทุ่มกว่าแล้วนะครับคนก็ยังเดินกันอยู่ ครับ ขายดึกขนาดไหนคนก็เดินขนาดนั้น ไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่ได้ขาย โอ้ ปลาเผาตัวนี้ลดราคากัน เหลือตัวละ100เมื่อก่อนต้อง100กว่านะครับ เรียกว่าปลาเผาปลาราคาถูก <laughs> ราคาถึงลด ปกติจะแพงนะครับ ปลาถูกกว่าเพื่อน โอเคครับ ถึงทางออกแล้วครับ ถึงทางออกแล้ว นี่หอยนางรม ขายดีขายเกลี้ยง ครับ ถึงทางออกแล้วผมก็จะกลับแล้ว ครับ ครับผมทุกคน ได้เวลาพอสมควรแล้วอันนี้ก็จะเป็นถนน ใหญ่ครับโอ้ลมโชยอากาศดีอากาศเย็นไม่ถึงหนาวมาก ครับ
ซ้ายกับบัว
ครับผม เป็นถนน ครับ โอเค งั้นก็ขอจบ คลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ